ลมไม่มี ลมไม่มีมันก็อยู่แต่มันก็สักแต่ว่ารู้นะ ตัวนั้นแหละก็รู้ซื่อๆ นั่นแหละ รู้ซื่อๆ มันจะเห็นว่างนะ ถ้าหลุดลมไม่มีปั๊บ มันจะเป็นว่างๆ ความรู้สึกไม่ต้องพูดอะไร แต่ให้ลักษณะมันลักษณะเราเห็นว่างอยู่นะ เห็นว่างอยู่ชั้นหนึ่งอยู่นะ แต่ไม่มีภาษาพูดนะ มันจะว่างเฉยๆ เห็นว่างอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือฐานะนี่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนะ ในสภาวะนิพพานไม่มีขันธ์ห้าในนิพพาน ตอนเนี้ยท่านเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันหลงเข้ามายึดเนี่ย ตอนเนี้ยมันมายึดอยู่ในรูปเนี่ยนะ ยึดอยู่ในลม ลมหายใจไม่มีปั๊บ เห็นว่างปั๊บเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวอมตะเนี่ยมันเห็นว่างตัวนี้อยู่นะ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเห็นว่างอยู่อย่างนี้ นั่นแหละท่าน ตัวเนี้ยจะไม่มีภาษาพูด ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่สั้น ไม่ยาว นี่คือสภาวะอมตะนะ พอเข้าใจนะ แล้วก็เห็นว่างอยู่ซื่อๆ อย่างนั้นแหละนะ สักแป๊บหนึ่งขันธ์พวกนี้มันก็จะทำงานเอาเองนะ ทั้งห้าขันธ์เนี่ยมันก็จะทำงานผุดเกิดดับเกิดดับของมัน แต่ไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยนะ ตัวที่มันเห็นว่างอยู่เนี่ย มันก็จะเห็นธรรมชาติเหล่านั้นเกิดดับอยู่ โดยไม่ได้เข้าไปยินดียินร้าย ไม่มีภาษาพูด